ช่องวัยรุ่นดูไบนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมปาล์มตามเกมนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าต้นริมคลองเนี่ยครับ ก็มีน้องคนหนึ่งเม้นต์นะครับว่า เปิดถุง 20 วันจริงดิ ที่ว่าผม ทำลงคลิปไปบอกว่า มาให้ปุ๋ยยูเรียนะ กระท่อมเปิดถุงได้20 วันนะ นี่ก็ผ่านมาเดือนแล้วนะครับ ก็ต้นนี้ผมจะอัปเดตตั้งแต่อยู่ในถุงเลยนะ สำหรับคนที่ติดตามผมก็จะรู้นะว่ามันโตเร็วจริง เนี่ยครับ ก็วันนี้ก็ฝนตกลงมานิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ก็ผมจะทำคลิปตั้งต้นนี้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดถุงผมทำแล้วผมก็ลงเลยนะ วันนี้ก็17นะ วันที่17พฤศจิกายนนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ต้นนี้จะออก ก็พรุ่งนี้นะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นโพทองนะ นี่จะเป็นหางกั้งนะ ก็สวยนะครับเพื่อนๆ ก็กิ่งก็เริ่มงามแล้วผมก็ได้เอาใบ ข้างในออกละให้มันรกให้แสงมันลงนะ กิ่งมันจะได้แข็งๆนะเพื่อนๆ กิ่งมันจะได้แก่เร็ว ให้มันโดนแดดโดนอะไรนะ นี่ครับ นี่เป็นกิ่งแขนงที่ออกมาใหม่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกนะครับ คลิปนี้ที่ผมลง ผมก็ลงไปตลอดนะพวกนี้ ว่าโตไวจริงหรือเปล่า มาดูกันครับ ก็ผมเสียบข้อตาไว้นี่ออกหางแล้ว ออกหางให้เห็นแล้วนะ นี่ครับ อันนี้ก็ต้นที่ว่า มันอ้านะ มันก็ผมได้แกะเชือกออกเรียบร้อยแล้ว ก็สนิทแล้วนะเพื่อนๆ นี่ครับ มาดูเจ้าต้นนี้ เนี่ยเพื่อนๆ เป็นไงครับ แย่งอาหารไหมครับ นี่ครับ ดูหาง ออกหางแล้วนะเพื่อนๆ เห็นหางไหมครับ นี่ครับ นี่จะเป็นข้อตาทั้งหมดนะเพื่อนๆเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก็เป็นตั๊กแตนนะที่กินใบแบบนี้ เป็นจิ้งหรีดตั๊กแตน นี่ก็ออกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวก็ออก ผมว่าไม่นานก็ออกยอดนะครับ อันนี้จะเหลือแค่2กิ่งนะ เหลือแค่2ข้อต้นนี้ เนี่ยครับ เนี่ยครับพุ่งดีครับ นี่มันโตไวเห็นไหม เนี่ยครับ ก็กำลังงามนะเพื่อนๆงาม ถือว่างามอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กั้งเขียวนะ เนี่ยดูแผลเล็กนิดเดียวเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มอวบแล้วผ่านเดือนหนึ่งแล้ว งามแล้วครับ นี่ก็ผมก็